แรปเตอร์ตัวจริง
แย่เจอแรปเข้าไปหนึ่ง
ต่อ
อะไร
เพลงก็เครียดแล้ว
เจอแล้วเข้าไปหนึ่งเพลงแล้ว
ครับ
มันบังเอิญที่ฉันไม่
โอ้โห
โอ้ยเข้าทางอ่ะ
เพลงใครครับ
ปามี่ค่ะติ๊กตอกติ๊กตอก
ปามี่
ติ๊กตอก
ติ๊กตอกปามี่นะคะ อยู่กับครูปุ้ม
โอ้ยอยากได้แรปเตอร์เว้ย
ปามี่เหมือนกัน
มึงเงี้ย
ซ้อมเลยเลยนี้
รู้จักไหมนะ
ครับทำไมพี่โด่งได้แต่เพลง
ตา
อาร์ เอส ครับ
ทั้งแรปทั้งแดนซ์
ย าวมาก
ทำไมครับ
เลย
ยาว
ช่วยไขข้อข้องใจให้ผมทำไมพี่โด่งได้แต่เพลง อาร์ เอส ครับ ผมอยากได้ อาร์ เอส บ้างเหรอครับ ครับทำไมผมไม่ได้บ้างครับ
มันบังเอิญที่ฉันไม่มีใครขอเธอดีฉันเลยดีใจมาก
เอ๊ะแล้วตูนจะเป็นเพลงของใครเนาะ เป็นของอาร์
ความเชื่อบอดี้สแลมครับ
เอสหรือเปล่า
ชื่อเพลงอะไรบ้าง
เฮ้ย
บอกแล้วจ้ะติ๊กตอก
ความเชื่อบอดี้สแลม
สาวๆนี่
ปามี่นะคะ
อยากได้เพลงเร็วเดี๋ยวได้ความเชื่อบอดี้สแลม
ดีดาเลย เออ
จะบ้าแล้ว ไปร้องได้ไง
ตอนเลย
อ่ะเหลือใครเหลือใคร
ตูนก้อครับ
ชอบ TikTok
คู่หูเพลงอย่าบอกว่าเป็นเพลงคู่นะครับ คู่หูดูโอ เพลง
ชอบฟัง
ก๊อปไม้เบลกันหรือเปล่าเพื่อลูก
คู่หู
เฮ้ย มา
คู่หูแดนฮิปนะครับ
แดนนี้
Boy กับต้า
มาตูน
ทำหน้าตาท้าทาย ได้โจทย์ท้าทายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้
ก็
ก็แน่เลย ก็จับมือเลยก็นะ
ก็ก็ก็
เอ้ยไอ้ก็
ก็
ก็ไม่ฆ่าตัวตาย
ไม่เอา
ไหนบอกลองให้ก็เต้นก็ลองเต้นนี่ก็ลองเต้นกับเพลงนี้ดิ
ไหนก็เต้นเด็
ก็ ตะลึงของตูนแน่เลยว่ะ ของตูนแน่เลยว่ะเนี่ย
เอาไปทางโดนเริ่มเริ่มเริ่มก็
ใครอยากได้สองคนนี้ใครอยากได้
ของผมแน่เลยครับ
ก็เนี่ยอยากได้
ผมรู้ชะตากรรมชีวิต
ดูหน้าตาก็รู้ว่าก็อยากได้
ตะลึง อนันต์อันวา
ของตูนแน่เลยเนี่ย
ต้องก้อต้องก้อครับต้องต้องก้อครับเพราะ
ก็ตะลึงแน่ครับ
ใครดี
ผม ผมกับต้าไปแล้วต้องก้อครับต้องก้อ
ต้องก็
ต้องก้อเลยครับ
ตะลึงตึงตึง
อ้าว
ถ้าไม่ใช่กอนี่จะโกรธ
ตะลึงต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 ึง
ทั้ง
มากเลย
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
แรปทั้งโอ้โหทั้ง ต้องก้อเลยครับ
ทำไมมือสั่นขนาดนั้นนะ
อ้าว
ไอ้โอ้ย
อ้าวคุณ
เพลงยุค อาร์ ซี เอ เฟื่องฟู
อยู่กับอนันต์อันวา
ใส่มา
อยู่กับ
ทำไมไม่ให้กอได้เพลงแหวก
อนันต์ตัวจริง
ก็ได้
แนว
ใคร
โทรมาทำไมครับโทรมาทำไมครับ
ใช่
ตึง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 
ครูแล้วก็ถ้าถ้า
อยู่กับผมเหรอลอง
มันอยู่เว้ยตูนมัน
ถ้า
ค่ะ
มันแล้ว
ก็ไม่เต้นนี่เคืองเลยอะ
ครูบี
ไปดูค่ะ
อ้าวอยู่ครูบีเหรอ
ใช่ค่ะ
ครูบี
แล้วก็ได้เพลงช้าอีกนะ
อ๋อครูบี
ถ้าก็ได้เพลงช้าผมเคือง
อยู่กับครูบีครับ
ผมเครื่อง
เลยอะ
ฮะ
โทรมาทำไมครับ
ผมกับต้าเคืองเลยอะ
ไม่อยากคุยครับ
มันได้เพลงช้าไปบ่อย
ไม่ของของก้อเนี่ยหนักกว่านี้อีกนะ
ถ้าก็ได้เพลงช้าเนี่ย
เฮ้ยเพลงพี่ก้อเดี๋ยวฟังเพลงพี่ก้อก่อนอกหักโว้ย
อ่ะฟังเลย เอาฟังเพลงพี่ก้อเร็ว
โอ้แต่ก็ได้เพลงเพราะอ่ะ
ขอเสียงดังๆครับครูบิ๊ก
ก็ได้เพลงช้าเพราะ
ลึก
เพลงพี่ก้อขอเสียงดังๆครับ มาเรียบเรียงดนตรีแล้ว
เพลงช้าไป
ช้าเพราะเลยช้าจริง เห็นไหม
เอาอีกแล้ว
แม้เปลี่ยนแนว
ต้องรอให้ถึงท่อนฮุก
ว้าว
ใครก็ไม่รักผม ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลย โอ้ยขำเว้ย
เคยฟังป่ะเคยฟังป่ะ
น้องครับเคยฟังเลยใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลม
อ๋อนี่มันอีกเวอร์ชันท่อนแรกท่อนแรก
รอท่อนแรก
น้องครับ แต่ยุติธรรมเสียเลยครับ
เราไม่ดี
ตรงไหน
ผมคือผมหน้าตาเหมือนน้องพับเข้าไปทุกทีเลยใช่ไหมครับ
ใครใคร
เอาแล้วแดนแล้ว
เดี๋ยวแดนแล้วก็เดี๋ยวแดนแล้ว
ตาย
ชื่อเพลงอะไร ชื่อเพลงอะไร
ใคร
ใครใครไม่รักผม
ของ
น้องพับ
อยู่กับ
ก็บอก
น้องพลับ
ขอสอบ
ครับ
อยู่กับ
จำเลยก็
อยู่กับพลับ
กับน้องพับ
นี่ได้นี่นี่ได้น้องพับมาสอนเองนะเนี่ย
แล้วเพลงตุ้ยเพลงอะไรเนี่ย
อ่ะฟังต่อ
เพลงตุ้ยเพลงอะไร
เพลงของตุ้ย
ต้องแดนกระจุยแน่ครับ ขอบคุณครับคุณวิกโอ้ยลายก็รัก
โอ้โห นี่ก็เอนไซโคลพีเดีย
อี้
ตุ้ยบอย
อุ้ยแย่มากเลยอ่ะ
อันนี้มันก็ไม่อะไรมากเลยนะแต่มันมีท่อนแรปอยู่
นี่คือเพลงของตุ้ยนะจ๊ะ อยู่กับครูการบนเครื่อง
เรียนกันอยู่
เรียนกันอยู่ ร้ายก็รักของจุ้ยบอยเนี่ย
เดี๋ยวเพี้ยนอีกอะตรงเนี้ยแย่แล้ว
ตาตา
ต่อไปเป็นเพลงรวม
โอ้มีเพลงรวม
กี่คนครับ
ของผมจับของผมทัช
รวมหมด
ซึ่งก่อน
เดี๋ยวฟังก่อน
โอ้โอแม่เจ้า
เพลงเจมส์เนี่ย
อ่ะ
พี่ดูเจมส์
ฟังอันแรกก่อน
เพลงรวมนะครับ มีสองเพลงนะครับ
สองเพลง
แต่ว่ารวมเป็นหนึ่ง
จะเอามา mix
จะ mix รวม
อ๋อเป็นเมดเล่
อีกแล้วแน่
ฟังดู
ขอมันๆเลยครับ
เจ็บ week นี้ไงลูก
แดนนะคะ แดน
เอาเร็ว
เพลงอีหยังครับ
พี่ตุ้ย
หักตุ้ย
มา
ฟานฟานฟานหรือเปล่าดีเจเสียงใสๆการคอขับพี่ก็นมูการคอขับไทยฮอปสไตล์เลยอยากมาครับการคอ
ดีเจเสียงใสเหรอ
การคอขับกลัน
ใกล้นะใกล้มาก
ต้อง forward ไปนะ
ฟันไม่ใช่เหรอครับ ฟังไปเลยครับจำไม่ได้
มาแล้ว
ตึงตึงเตี๋ยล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 ง โอ้ยแย่แล้ว
สารวัน
ใครจะแรปทันครับ
ของโจอี้ Boy
ใครจะแรปทันครับ
วีนี่มันวีตูนเนี่ยนี่หว่า
ตัวนี้ไอ้ Tui ครับอ๋อ แต่แรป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 
ตา
แต่แรปแต่แรปแต่แรป
สอง
แต่แรปแต่แรปแต่แรปอุ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่
ตาท้าทายมากเลยอะ
ทำหน้าตาถูกใจมากเลย
แต่แรปแต่แรปแต่แรป
เอวตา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 ตาเอวเตี๋ยลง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 สารวันเตี๋ยลง
ได้อยู่วิกนี้ก็ได้อยู่ พี่โดงมันวิกของเราปะเนี่ย วิกแดนนั่นเนี่ย เตี๋ยลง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 สารวันเตี๋ยลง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 สารวันเตี๋ยลง
เตี๋ยลงเตี๋ย ตาเอวตาเอวตาเอว
อ่ะสารวันของโจอี้
นี่เพลงที่หนึ่ง
Boy อันที่หนึ่งเดี๋ยวอันที่
คือ
ได้อีกหนึ่ง
สอง
อันนี้คือรวมหญิงชายเลยนะรวมรวมใหญ่
อืมรวมหมดไม่แบ่งกลุ่มแบบเมื่อกี้
เจ้ามาชายยิงยิงชายเร็วเร็วอย่าเดินชายเร็วเจ้ามาชายยิงยิงชาย
แล้วเดี๋ยวพวกแบ่งท่อนแบ่งอะไรเดี๋ยวมาฟังอีกทีนะครับ
ใครจะไปร้องทันครับ
อีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่ง
ซึ่งมารีมิก
โอ้ พูดด้ามเลยเฮ้ย ไอ้ตัวนี้ลุกก่อนเลย เฮ้ยได้เว้ย ได้เว้ยได้เว้ยดับเลยเว้ย ได้แล้วเว้ย
ว่า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อันนี้นี่มันวีตูนเนี่ยนี่หว่า
ไหนเพิ่งบอกว่าอยากได้เพลงลึก
โอ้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 
บอย
ผู้ชายไม่
บอยชอบมากเลยใช่ไหมบอย
ไม่ใจคนตายตัวประมาณสามเลยปืนเลยไปเลยไป เฮ้ยเป็นที่ผมร้องได้ คือขอเพลงเดียวครับ
หนูเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้
เป็นเพลงเดี่ยวเลยไหม
หนูเป็นนางเอก เอ็ม วี เลย
แต่ฉันรักมาตามประตูมาแน่นอนไม่มีเจเจ
บอยอินมากเลยอ่ะเดี๋ยวได้ร้องเดียว
บอย
อย่าไม่มีน้ำเงาเหมือนในละคร
ดีมากนิดนึง
ท่อนนี้ต้องเซนต้าเลยนะท่อนนี้
ผู้ชายได้เราจะมีแต่ความสาใจ มันร้องได้ทุกท่อนเลยครับ
ไปกันเลย
อยู่ในปาร์ตี้เราดังกับไฟ
อยู่ในปาร์ตี้เราดังกับไฟเออร์
เฮ้ยถูกใจมากครับวีคนี้
สี่เพลงแล้ว
ตา
ได้อยู่
ไหนบอกอยากได้เพลงลึก เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่หยกๆอ้าวไปแจกจ้ะ
เมื่อมันเป็นแนว เมื่อมันเป็นแนวแดนนะก็ต้องทำใจครับ
ยังเหลือเพลงหนึ่งอ่ะ
มีไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
อย่าเพิ่งนะ
เหรอ
อีกเพลงหนึ่ง เพลงรวมไงสี่คน
เฮ้ยอย่าเข้ามานะ
เอ้ยบอกไปแล้วนี่
ได้แล้วครับ
เอาไปแล้วเหรอ
รวมหนึ่งรวมเออ
บอกไปไงตอนต้นแล้วใจ
เมา
ก็ Boy พี่โด
แล้วทำไมผมต้องได้ตึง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 ตะลึงตึงตึงด้วยครับ
โอ้ละหนอกับทัดเรื่องไงบอกมาละอ่ะ
คุณไม่อย่าเข้ามาไงนี่ตาย
มีตัวประกันตัวประกัน
เพลงไทยเทยากมากนะพี่ผมพูดจริงๆ
ทะลึ่งเบเบ้
ทำไมไม่มีอะไรต้อง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
arrange ใหม่
arrange ใหม่ให้ครับ
เออเดี๋ยวไอ้ฝนตามมาใช่ไหม
ไอพอดกำลังลงอยู่
อุ้ยไม่ดิแต่ว่ามันมันมันจะไม่
เฮ้ยมันเหนื่อยนะ
เขา arrange ใหม่เยอะนี่
ต่างกับเดิมมาก